ศิลปะตะวันออกโดยทั่วไปครอบคลุมภูมิภาคกว้างใหญ่ในเอเชีย ประเทศที่มีความสำคัญและมีอิทธิพลเด่นในด้านศิลปะมีสองประเทศ ได้ อินเดีย ศูนย์กลางของศิลปะในเอเชียใต้ และเป็นแหล่งกำเนิดศาสนาสำคัญ เช่น พุทธและฮินดู มีอิทธิพลต่อเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เช่น ไทย กัมพูชา และอินโดนีเซีย ผลงานศิลปะเด่น สถูป วัดแกะสลักหินและสถาปัตยกรรมโมกุล เช่น ทัชมาฮาล ยุคสมัยอินเดียมีหกสมัย ได้แก่ จิตรกรรมและประติมากรรม ยักษ์ประดับโตรณะของสถูปสาจี หมายถึง รูปปั้นยักษ์ที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อประดับบริเวณโตรณะหรือประตูทางเข้าของสถูป โดยยักษ์ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงยักษ์ตามความเข้าใจในวัฒนธรรมไทย แต่หมายถึงรูปแกะสลักของเทพหรือผู้พิทักษ์ในศิลปะอินเดียโบราณ ซึ่งมักถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นตัวแทนของพลังปกป้องสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ สถาปัตยกรรม เมืองโมเฮนโจดาโร เป็นหนึ่งในแหล่งโบราณคดีที่สำคัญของอารยธรรมกลุ่มแม่น้ำสินธุ ซึ่งรุ่งเรืองในช่วงประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย ถึง สองพันหกร้อย ปีก่อนคริสต์ศักราช สถาปัตยกรรม เสาอโศก หรือเสาหินพระเจ้าอโศกมหาราช เป็นเสาหินโบราณที่สร้างโดยพระเจ้าอโศกมหาราช พระมหาจักรพรรดิแห่งราชวงศ์เมารยะ ที่ปกครองอนุทวีปอินเดียในช่วงยุคพุทธศตวรรษที่สี่ พระเจ้าอโศกมหาราชทรงสร้างเสาหินทรายขึ้นเพื่อถวายเป็นสักการบูชาแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเพื่อระบุสถานที่ตั้งของสถานที่สำคัญทางพระพุทธศาสนา เสาหินเหล่านี้สร้างโดยหินทรายจากเมืองจุนนา เมืองแห่งตอนเหนือของอินเดีย ประติมากรรม มหาสถูปสาจี คือโครงสร้างหินเก่าแก่ที่สุดในอินเดีย ซึ่งสร้างโดยคำสั่งของพระเจ้าอโศกมหาราช ในช่วงพุทธศตวรรษที่สาม แกนกลางของสถูปคือโครงสร้างอิฐรูปครึ่งวงกลมที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้า ด้านบนของสถูปปักฉันวลีร่มหลายชั้นที่ปักอยู่บนยอดสถูป ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกความสำคัญของสถูปนี้ สถูปแห่งนี้จึงสร้างขึ้นเพื่อเป็นการให้เกียรติและเก็บรักษาพระบรมสารีริกธาตุ ซุ้มประตู โตรณะทั้งสี่ด้านแกะสลักและตกแต่งอย่างหรูหรา และมีราวระเบียงล้อมรอบทั้งสถูป จิตรกรรม ศิลปินชาวอินเดีย ศิลปินสาวได้ท้าทายจารีตประเพณีและวรรณะด้วยการวาดภาพเหตุการณ์บางตอนในพุทธประวัติ มัลวิการาช หญิงสาวผู้ต่อต้านเรื่องชนชั้นวรรณะและธรรมเนียมปฏิบัติ ขณะเดียวกันเธอได้สร้างแรงสั่นสะเทือนในโลกศิลปะอินเดีย ด้วยการริเริ่มนำประเด็นใหม่มาใช้ในการวาดภาพสไตล์ฮินดูที่มีมาอย่างยาวนานหลายร้อยปี นั่นคือ การวาดภาพเหตุการณ์ในพุทธประวัติรวมทั้งหลักธรรมคำสอน กรรมยุคหลังเมารยะ ถ้ำอชันตา เมืองออรังกาบาด รัฐมหาราษฎร์ ประเทศอินเดีย ได้ชื่อว่าเป็นวัดถ้ำในพุทธศาสนาที่งดงามและเก่าแก่ที่สุดในโลก สร้างเมื่อพุทธศักราช สามร้อยห้าสิบ โดยพระภิกษุในสมัยนั้นได้ค้นพบสถานที่แห่งนี้ เห็นว่าเป็นสถานที่เหมาะสำหรับการปฏิบัติธรรมกรรมฐานเป็นอย่างยิ่ง จึงได้เจาะภูเขาเพื่อสร้างเป็นกุฏิ โบสถ์ วิหาร สถาปัตยกรรมยุคหลังเมารยะ เอโลรา หรือนิยมทับศัพท์อิงชื่อภาษาอังกฤษว่าเอลโลรา หรือชื่อในภาษามาราฐีเวรูระ เป็นแหล่งมรดกโลกโดยยูเนสโก ตั้งอยู่ที่อำเภอออรังกาบาด รัฐมหาราษฏระ ประเทศอินเดีย เป็นหมู่ศาสนสถานและวิหารเจาะหินที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ประกอบด้วยงานศิลปะและโบราณสถานของศาสนาฮินดู ศาสนาพุทธ และศาสนาไชนะ อายุราวปีหกร้อยถึงหนึ่งพัน ถ้ำหมายเลขสิบหกถือเป็นสถาปัตยกรรมเจาะหินก้อนเดี่ยวที่ใหญ่ที่สุดในโลก ภายในถ้ำหมายเลขสิบหกคือไกรลาสมณเฑียรและราชรถที่สร้างขึ้นเพื่อบูชาพระศิวะ ประติมากรรมยุคหลังเมารยะ รูปสลักศิลาพระพุทธรูปประทับนั่งศิลปะคันธาระที่ได้รับอิทธิพลทางวัฒนธรรมจากกรีกและโรมัน จึงมีพระพักตร์คล้ายเทพอพอลโลของกรีก มีพระเกศาหยิกสลวย และทำจีวรเป็นริ้วผ้าธรรมชาติ ตามแบบประติมากรรมโรมันในสมัยของจักรพรรดิออกุสตุส ประติมากรรมสาม วัดโทสาวตาร หรือที่รู้จักในชื่อวิษณุเทวาลัย ตั้งอยู่ที่เมืองเทวคร รัฐอุตตรประเทศ ประเทศอินเดีย เป็นหนึ่งในตัวอย่างแรกของสถาปัตยกรรมวัดในอินเดียเหนือที่ยังคงเหลืออยู่ และอุทิศให้แก่พระวิษณุ สถาปัตยกรรม สาม หนึ่ง ยุคสมัย ศิลปะคันธาระเจริญรุ่งเรืองระหว่างคริสตศตวรรษที่หนึ่งถึงห้าในบริเวณปากีสถานตอนเหนือและอัฟกานิสถานตอนใต้ เกิดขึ้นภายใต้อาณาจักรกุษาณะ ซึ่งสนับสนุนพุทธศาสนาอย่างแข็งขัน สอง ลักษณะเด่น การแกะสลักรูปพระพุทธพระพุทธเจ้าที่มีลักษณะคล้ายมนุษย์จริง เช่น พระพักตร์ พระวรกาย และจีวร รายละเอียดในภาพแกะสลักแสดงถึงเรื่องราวในชีวิตของพระพุทธเจ้า และนิทานชาดก อิทธิพลจากศิลปะกรีกโรมันเห็นได้ชัด เช่น การพับจีวรที่คล้ายเสื้อคลุมของกรีกและรูปพระพักตร์แบบยุโรป สาม ความสำคัญทางศาสนา งานศิลปะเหล่านี้ถูกใช้ในการเผยแพร่พระพุทธศาสนา โดยเฉพาะในเส้นทางสายไหมที่เชื่อมโยงอินเดียกับเอเชียกลางและจีนแสดงให้เห็นถึงความผสมผสานของวัฒนธรรมที่เกิดขึ้นจากการแลกเปลี่ยนในยุคโบราณ จิตรกรรม สาม ถ้ำอชันตา เป็นหมู่ถ้ำที่แกะสลักอยู่ในหน้าผา มีจำนวนทั้งหมด สามสิบ ถ้ำ ภายในมีจิตรกรรมฝาผนังและประติมากรรมที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา ภาพจิตรกรรมแสดงถึงชีวิตของพระพุทธเจ้า นิทานชาดก และวิถีชีวิตของคนในยุคโบราณ ศิลปะในถ้ำเหล่านี้แสดงถึงยุครุ่งเรืองของวัฒนธรรมและศาสนาในถ้ำอินเดีย ถ้ำอชันตาได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกจากองค์กรยูเนสโก ปี คศ หนึ่งเก้าแปดสาม จิตรกรรม ภาพนี้แสดงถึงช่วงเวลาสำคัญในประวัติศาสตร์อินเดีย โดยเฉพาะช่วงยุคจักรวรรดิโมกุล หรือยุคอาณานิคม ซึ่งดูจากสถาปัตยกรรมที่ปรากฏ เช่น มัสยิด และกำแพงล้อมที่เป็นเอกลักษณ์ของศิลปะแบบโมกุล การใช้ช้างในขบวนพาเหรด และทหารบนหลังม้า บ่งบอกถึงพิธีการสำคัญหรือการเฉลิมฉลองของชนชั้นปกครองในยุคนั้น สถาปัตยกรรมโคโลเนียล เป็นอาคารที่มีส่วนโครงสร้างเป็นปูน และส่วนตกแต่งด้วยไม้ พื้นของอาคารโคโลเนียลสมัยก่อนปูด้วยไม้เนื้อแข็งขัดมัน และใช้แผ่นไม้ฉลุตกแต่งส่วนกรอบประตูหน้าต่าง ทาสีเดียวกับสีอาคาร เรียกอาคารลักษณะนี้ว่าเรือนขนมปังขิง จิตรกรรมประติมากรรมสมัยใหม่ แรงบันดาลใจมาจากวรรณกรรมทางศาสนาฮินดู เช่น รามายณะ มหาภารตะ และปุราณะต่างๆ ด้วยเทคนิคการวาดภาพแบบตะวันตกผสานกับความรอบรู้ในด้านวรรณกรรมโบราณ ผลงานที่โดดเด่นชิ้นนี้ชิ้นหนึ่งของวามาคือภาพนางทมยันตีกำลังคุยกับหงส์ การกำเนิดและพัฒนาของอารยธรรมในอินเดียในแต่ยุคสมัย อินเดียเป็นดินแดนที่มีอารยธรรมหลากหลาย โดยการเปลี่ยนผ่านของแต่ละยุคมีผลต่อพัฒนาการทางศาสนา วรรณวัฒนธรรม และการปกครองที่สำคัญสามารถแบ่งตามลำดับยุคสมัยได้ดังนี้ หนึ่ง อารยธรรมกลุ่มแม่น้ำสินธุ สถานที่บริเวณลุ่มแม่น้ำสินธุ ปัจจุบันอยู่ในปากีสถานและอินเดียตอนเหนือ ลักษณะเด่น เมืองที่มีการวางผังอย่างเป็นระบบ เช่น โมเหนโจดาโร และฮารัปปา ระบบระบายน้ำขั้นสูงและอาคารที่มีการใช้อิฐเผา การทำการเกษตรที่เจริญรุ่งเรือง วัฒนธรรมเกี่ยวกับความเชื่อ พบสัญลักษณ์เทพเจ้าธรรมชาติ เช่น ปศุปติ เทพแห่งสัตว์ป่า สอง ยุคพระเวท ลักษณะเด่น การเข้ามาของชนเผ่าอารยัน ซึ่งนำคัมภีร์พระเวทมาเผยแพร่ เกิดวรรณะสี่ระดับ ได้แก่ พราหมณ์ กษัตริย์ แพศย์ และโสร การตั้งรากฐานของศาสนาฮินดู เช่น การบูชาเทพเจ้าในธรรมชาติ การสร้างรัฐขนาดเล็กหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าชนเผ่า สาม ยุคพุทธศาสนาและศาสนาเชน ยุคนี้เป็นช่วงการเปลี่ยนผ่านที่สำคัญ พระพุทธเจ้าหรือเจ้าชายสิทธัตถะตรัสรู้และเผยแพร่พระพุทธศาสนา มหาวีระ ศาสดาแห่งศาสนาเชน สอนหลักอหิงสาและความเรียบง่าย การรวมอินเดียภายใต้พระเจ้าอโศกมหาราชแห่งราชวงศ์เมารยะ พัฒนาสถาปัตยกรรม เช่น สถูปสาจี เสาหินอโศก สี่ ยุคคุปตะ ยุคทองของอินเดีย ลักษณะเด่นการฟื้นฟูศาสนาฮินดูอย่างยิ่งใหญ่ ศิลปะที่รุ่งเรือง จิตรกรรมฝาผนังถ้ำอชันตา พัฒนาการทางคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ เช่น การค้นพบเลขศูนย์ วรรณกรรมคลาสสิก เช่น มหาภารตะและรามายณะ ห้า ยุคกลาง ลักษณะเด่นการพัฒนาอาณาจักรฮินดู เช่น อาณาจักรปัลละและจันทคุปต์ การสร้างวัดและสถาปัตยกรรมหิน เช่น วัดคาชุราโห พุทธศาสนาเริ่มลดบทบาทในอินเดียแต่แผ่ขยายไปยังเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
จีนศูนย์กลางของศิลปะและวัฒนธรรมในเอเชียตะวันออก
ยุคอาณานิคมอังกฤษ
มีอิทธิพลต่อศิลปะของประเทศอื่นเช่น
คศ หนึ่งเจ็ดห้าเจ็ดถึงหนึ่งเก้าสี่เจ็ด
ญี่ปุ่นเกาหลี
ลักษณะเด่น อังกฤษเข้าควบคุมการปกครอง การเปลี่ยนแปลงระบบเศรษฐกิจและสังคม การพัฒนาการศึกษาและเทคโนโลยี การฟื้นฟูศิลปะและการต่อสู้เพื่อเอกราช หก ยุคอิสลาม คศ หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ ถึง หนึ่งเจ็ดห้าเจ็ด ลักษณะเด่น การรุกรานของมุสลิม เช่น เดลีสุลต่านและราชวงศ์โมกุล สถาปัตยกรรมที่โดดเด่น เช่น ทัชมาฮาล สุเหร่าจามา การผสมผสานวัฒนธรรมอิสลามและอิน
ประติมากรรม เป็นยุคเริ่มต้นของจีนโบราณ ประติมากรรมในยุคนี้มักทำจากหิน ดินเหนียว หรือหยก มีลักษณะเรียบง่าย ใช้ในพิธีกรรมหรือแสดงความเชื่อเกี่ยวกับธรรมชาติและเทพเจ้า รูปแบบที่พบบ่อยคือสัตว์ในตำนาน เช่น มังกร หรือรูปคนในสัญลักษณ์ทางศาสนา สะท้อนวิถีชีวิตและความเชื่อในยุคแรกของอารยธรรมจีน จิตรกรรม มักมีลวดลายเรียบง่าย ใช้ภาพธรรมชาติ เช่น แม่น้ำ ภูเขา และดวงอาทิตย์ พร้อมสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรม เช่น มังกรและฟีนิกซ์ เน้นความเชื่อและพิธีกรรม สะท้อนถึงวิถีชีวิตและความศรัทธาของชาวจีนโบราณในยุค สถาปัตยกรรม สถาปัตยกรรมราชวงศ์เซี่ยง สะท้อนวิถีชีวิตเรียบง่าย โครงสร้างมักทำจากไม้และดิน มีรูปแบบที่เน้นการใช้งาน เช่น บ้านเรือน พิธีสถาน และหลุมฝังศพ โดดเด่นด้วยการจัดวางที่สะท้อนความเชื่อและสภาพแวดล้อมธรรมชาติ ประติมากรรมราชวงศ์ฉาง จี้ชิ้นนี้มีรูปร่างเหมือนมังกร โดยมีลำตัวที่โค้งงอคล้ายเชือกบิด ส่วนโค้งที่สง่างามแสดงถึงความสามารถและทักษะอันน่าทึ่งของช่างแกะสลักหยกจีนในยุคแรกๆ ซึ่งหยกที่แข็งและยืดหยุ่นได้นั้นดูเหมือนเป็นวัสดุที่อ่อนตัวและยืดหยุ่นได้ กรรม เน้นลวดลายสัตว์ในตำนาน เช่น มังกรและเสือ แสดงถึงความเชื่อทางศาสนาและอำนาจเหนือธรรมชาติ ลายเต่าเตที่ซับซ้อนนิยมใช้บนเครื่องสำริด และมีความเกี่ยวข้องกับพิธีกรรมบูชาเทพเจ้าและบรรพบุรุษ สถาปัตยกรรม มุ่งเน้นการสร้างเมืองและป้อมปราการที่แข็งแรงด้วยจากวัสดุ ดินและไม้ เมืองหลักมีการจัดวางอย่างเป็นระเบียบ มีระบบการขนส่ง และสิ่งปลูกสร้างทางศาสนาใช้ในการบูชาเทพเจ้าและบรรพบุรุษ
ราชวงศ์โจว ประติมากรรม โดดเด่นด้วยลวดลายสัตว์ในตำนานและรูปทรงที่วิจิตร สะท้อนถึงความก้าวหน้าทางศิลปะและพิธีกรรมในยุคนั้น จิตรกรรม ภาพวาดที่แสดงถึงโลกแห่งความเป็นจริงในรูปแบบของรูปร่าง บุคคล และฉากประวัติศาสตร์นั้น พบเห็นได้ทั่วไปในสมัยนั้น ซึ่งถือเป็นพัฒนาการใหม่ นอกจากนี้ภาพวาดยังวาดบนเครื่องปั้นดินเผา ผนังหลุมฝังศพ และบนผ้าไหม สถาปัตยกรรม เน้นความเรียบง่ายและสมมาตร สะท้อนแนวคิดขงจื๊อที่เน้นความสมดุลและกลมกลืน โครงสร้างมักใช้ไม้เป็นหลัก โดยมีการประดับตกแต่งน้อย เน้นการใช้งาน ตัวอาคารมีหลังคาทรงโค้ง ปลายหลังคายกสูงเล็กน้อย ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ที่เริ่มเห็นได้ในยุคนี้ ราชวงศ์ฉิน ประติมากรรม จิตรกรรมยุคฉินเน้นการตกแต่งผนังในสุสานและราชวัง เนื้อหาสะท้อนอำนาจจักรพรรดิและความเชื่อเรื่องชีวิตหลังความตาย ใช้สีสด เช่น แดง ดำ และทอง เพื่อสื่อถึงความยิ่งใหญ่และศักดิ์สิทธิ์ จิตรกรรม ประติมากรรมที่โดดเด่นในยุคนี้คือ กองทัพทหารดินเผา ซึ่งถูกสร้างขึ้นเพื่อปกป้องสุสานของจักรพรรดิฉินซื่อหวง ทหารดินเผากว่า แปดพัน ตัว มีรายละเอียดเฉพาะตัว แสดงถึงความก้าวหน้าทางศิลปะและเทคโนโลยีในยุคนั้น นอกจากนี้ยังสะท้อนความเชื่อเรื่องชีวิตหลังความตายและอำนาจของจักรพรรดิในยุคโบราณของจีน สถาปัตยกรรม ราชวงศ์ฉินมีผลงานสถาปัตยกรรมยิ่งใหญ่ เช่น กำแพงเมืองจีนยุคแรกที่สร้างเพื่อป้องกันศัตรู และสุสานจักรพรรดิฉินซื่อหวง ซึ่งแสดงถึงความยิ่งใหญ่และอำนาจของจักรวรรดิ นอกจากนี้ยังพัฒนาโครงสร้างเมืองและถนนอย่างเป็นระบบ ราชวงศ์ฮั่น ประติมากรรม ประติมากรรมในยุคราชวงศ์ฮั่นเน้นการแสดงภาพชีวิตประจำวันและความเชื่อทางศาสนา เช่น รูปปั้นของนักรบ เทพเจ้า และสัตว์ในตำนาน อีกทั้งยังมีการพัฒนาเทคนิคการปั้นและการหล่อที่ซับซ้อนกว่าเดิม เช่น รูปปั้นจากดินเผาและโลหะ จิตรกรรม เน้นการแสดงชีวิตประจำวัน ความเชื่อทางศาสนา และเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ เช่น ภาพการทำการเกษตร การค้าขาย และเทพเจ้า พร้อมการใช้สีสันและเทคนิคที่ซับซ้อน โดยมีการตกแต่งสุสานและอาคารด้วยภาพที่สะท้อนถึงโลกหลังความตายและการปกป้องจากสิ่งชั่วร้าย ราชวงศ์ถัง ประติมากรรม เน้นรูปปั้นดินเผา เช่น ทหารและม้าใช้ในสุสาน พระพุทธรูปขนาดใหญ่สะท้อนการแพร่หลายของศาสนาพุทธ และการแกะสลักหินที่แสดงเรื่องราวทางศาสนาและชีวิตประจำวัน จิตรกรรม จิตรกรรมราชวงศ์ถังเน้นความงามของมนุษย์และธรรมชาติ ภาพวาดมักแสดงถึงสตรีในชุดหรูหรา การเต้นรำ และดนตรี รวมถึงฉากชีวิตประจำวันและธรรมชาติ เช่น ผลงานของโจวจ้าน ที่สะท้อนถึงวัฒนธรรมและความรุ่งเรืองในยุคนั้น สถาปัตยกรรม เน้นการสร้างวัดและพระราชวังที่หรูหรา เช่น วัดพุทธและพระราชวังในเมืองฉางอัน รวมถึงสะพานและโครงสร้างทางวิศวกรรมที่งดงาม อาคารใช้ไม้และหิน สะท้อนความผสมผสานระหว่างธรรมชาติและความสง่างาม ราชวงศ์ซ่ง ประติมากรรม พระอรหันต์ศิลปะจีนสมัยราชวงศ์เป่ยซ่ง สร้างขึ้นเมื่อราวปี ค ศ หนึ่งพันสิบหก ประดิษฐานที่วัดฉงชิ่ง มณฑลฉานซี ประเทศจีน เป็นรูปพระอรหันต์ที่งดงามมีชีวิตชีวาสุดกลุ่มหนึ่งในจีน จิตรกรรม ภายในสุสานของราชวงศ์ซ่ง ซึ่งอยู่ใต้ดิน เมืองเติงเฝิง ใจกลางมณฑลเหอหนาน นักโบราณคดีพบว่ามีภาพจิตรกรรมเป็นภาพเขียนสีทั้งหมด โดยผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่าภาพจิตรกรรมสุสานถือว่ามีมาตรฐานทางศิลปะที่สูงส่ง และมีเนื้อหาที่หลากหลายครอบคลุม สะท้อนภาพชีวิตของชาวเมืองในแต่ละวัน สถาปัตยกรรม สถาปัตยกรรมของราชวงศ์ซ่ง โดดเด่นด้วยเจดีย์พุทธที่สูงตระหง่าน สะพานหินและไม้ขนาดใหญ่ สุสานหรูหรา และพระราชวังที่โอ่อ่า แม้ว่าจะมีงานวรรณกรรมที่เกี่ยวกับสถาปัตยกรรมมาก่อนแล้ว แต่การเขียนเกี่ยวกับสถาปัตยกรรมได้แพร่หลายในช่วงราชวงศ์ซ่ง โดยพัฒนาเป็นรูปแบบที่เป็นมืออาชีพมากขึ้น ซึ่งบรรยายถึงขนาดและวัสดุการทำงานในลักษณะที่กระชับและเป็นระเบียบ ราชวงศ์ชิง ประติมากรรม โดดเด่นด้วยการผสมผสานวัฒนธรรมจีน มองโกล และศาสนาพุทธ โดยเฉพาะอิทธิพลจากศิลปะทิเบต ตัวอย่างสำคัญคือ เจดีย์ขาวในวัดเมี่ยวอิงที่ปักกิ่ง ซึ่งสะท้อนถึงฝีมือประณีตในงานศาสนา เช่น รูปพระโพธิสัตว์และเทพเจ้า วัสดุที่ใช้มีทั้งโลหะและหิน แสดงถึงความพลิ้วไหวและสมจริง งานศิลป์ยุคนี้เป็นช่วงเปลี่ยนผ่านที่สะท้อนการผสมผสานวัฒนธรรมอย่างลงตัวในเอเชีย จิตรกรรม โดดเด่นด้วยภาพวาดภูมิทัศน์ที่เน้นความเรียบง่ายและสงบ โดยได้รับอิทธิพลจากปรัชญาลัทธิเต๋าและเซน ศิลปินนิยมใช้หมึกและพู่กันสร้างสรรค์ภาพธรรมชาติ เช่น ภูเขา แม่น้ำ และต้นไม้ สื่อถึงความลึกซึ้งของจิตวิญญาณ ตัวอย่างที่มีชื่อเสียงได้แก่ ผลงานของ จ้าวมิ่งฝู และหวงกงหวัง ที่เน้นการใช้เส้นและพื้นที่ว่างเพื่อแสดงอารมณ์ สถาปัตยกรรม ผสมผสานวัฒนธรรมจีนและมองโกล โดยเน้นความแข็งแรงและเรียบง่าย โดดเด่นด้วยการสร้างวัดและเจดีย์ในรูปแบบศาสนาลามะ เช่น เจดีย์ขาวในวัดเมี่ยวอิง ที่ปักกิ่ง ใช้โครงสร้างหินและอิฐที่ทนทาน พร้อมลวดลายตกแต่งที่วิจิตรสะท้อนอิทธิพลทิเบต และมีการจัดผังเมืองที่แสดงถึงความเป็นระเบียบแบบมองโกล ราชวงศ์หมิง ประติมากรรม ประติมากรรมมีความหลากหลายทั้งในเชิงศิลปะและการใช้งาน โดยได้รับอิทธิพลจากความเชื่อทางศาสนา พุทธศิลป์เป็นที่โดดเด่นด้วยรูปปั้นพระพุทธรูปและเทพเจ้า เช่น เจ้าแม่กวนอิม โดยวัสดุที่ใช้มีทั้งทองสำริด หิน ไม้ และเซรามิก ประติมากรรมที่เกี่ยวข้องกับพิธีกรรม เช่น รูปปั้นในสุสาน ถูกสร้างขึ้นอย่างประณีตเพื่อสะท้อนความเชื่อเรื่องชีวิตหลังความตาย สุสานจักรพรรดิ เช่น สุสานหมิง มีรูปปั้นทหาร สัตว์ และข้าราชบริวาร เพื่อแสดงอำนาจและคุ้มครองผู้วายชนม์ งานศิลป์ในยุคนี้แสดงถึงความละเอียดอ่อน สัดส่วนสมจริง และแสดงถึงสถานะของผู้สร้างหรือผู้ว่าจ้างได้อย่างชัดเจน จิตรกรรม จิตรกรรมรุ่งเรือง แบ่งเป็น ราชสำนัก เน้นความวิจิตร สีสด สะท้อนอำนาจ และนักปราชญ์ เน้นภาพธรรมชาติ ขาวดำ สื่อถึงปรัชญาและความสงบ เทคนิคผสมผสานความดั้งเดิมกับความคิดสร้างสรรค์ใหม่ สถาปัตยกรรม โดดเด่นด้วยความสมมาตรและการออกแบบที่เน้นอำนาจและศักดิ์ศรี ตัวอย่างสำคัญ ได้แก่ พระราชวังต้องห้าม ซึ่งสะท้อนความยิ่งใหญ่ของจักรพรรดิ และสุสานหมิง ที่มีโครงสร้างเชิงพิธีกรรม นอกจากนี้ วัดและเจดีย์ยังมีรายละเอียดประณีต ผสมผสานระหว่างความงามและการใช้งาน สะท้อนถึงความเชื่อและความเจริญรุ่งเรืองทางศิลปะ ราชวงศ์หยวน ประติมากรรม โดดเด่นด้วยความสมมาตรและการออกแบบที่เน้นอำนาจและศักดิ์ศรี ตัวอย่างสำคัญ ได้แก่ พระราชวังต้องห้าม ซึ่งสะท้อนความยิ่งใหญ่ของจักรวรรดิ และสุสานหมิงที่มีโครงสร้างเชิงพิธีกรรม นอกจากนี้ วัดและเจดีย์ยังมีรายละเอียดประณีต ผสมผสานระหว่างความงามและการใช้งาน สะท้อนถึงความเชื่อและความเจริญรุ่งเรืองทางศิลปะ จิตรกรรมมีความโดดเด่นในงานภาพเหมือนราชสำนักที่ประณีต และภาพภูมิทัศน์ที่สะท้อนความสงบงามของธรรมชาติ ช่วงปลายราชวงศ์มีอิทธิพลตะวันตกเข้ามา เช่น การใช้มิติและแสงเงา เป็นการผสมผสานระหว่างศิลปะจีนดั้งเดิมกับวัฒนธรรมใหม่ สถาปัตยกรรม เน้นความสมมาตร หรูหรา และลวดลายมงคล เช่น มังกรและดอกบัว ตัวอย่างเด่น ได้แก่ พระราชวังต้องห้ามและวัด ใช้ไม้และกระเบื้องเคลือบสีสด พร้อมรับอิทธิพลตะวันตกในช่วงปลายราชวงศ์ สะท้อนการผสมผสานวัฒนธรรมอย่างลงตัว